สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ
หรือจะถอยหลังขึ้น
เวลาก็น่าจะไม่ถึงเลยพี่ น่าจะถึงเหมือนเดิม
อยู่ครับคานของมันจะถึงก่อนแต่ว่ามันจะดึงรถขึ้นไม่ไหวนะมันจะลื่น
ไม่ได้ ตอนนั้นขึ้นมาปีนึง
ลองนิดหน่อยเดียวก็น่าจะพ้นละมั้งถึงหมอเนี่ย
เอาหาแนวมาลองใหม่หาแนวมาลองใหม่
ลอง ลองอีก
ไม่
ขึ้นมาหน่อยดิลองขึ้นมาหน่อยดิ
เดี๋ยวเอา
น่าจะรอดอยู่นะ
ไม่ลองก่อน
มาดิขึ้นมาดิ
ไม่ได้เจ๊ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลองจะถอนก่อน ฝั่งนี้จะพ้นอยู่แต่ฝั่งโน้นจะไม่พ้น
ไปอีกไหม
แล้วเวลาลงไงเนี่ยลูกพี่
เอาหมอนไปเลยดิ เอาหมอนไปลงไม่ได้แล้ว
ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหาวิชาเอาอีก
ฝั่งนู้นหรอ
ลองแล้วลองเลย ดีแล้ว
เจนถอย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  เดี๋ยวมันล่วงหมอนนั่นไง โอเค ถอยไปก่อนเดี๋ยวหาวิธีใหม่
พอยังเยี่ยมมาดูดิ
อีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อย พอแล้วมั้งพอแล้ว
วันไหนใช่เขาพี่จะยังดู
เดี๋ยวไปดูบันไดท้ายก่อน
ได้แล้ว ยาวได้อยู่ได้ถ่าย
อ๋อห่างเลยห่างเลย
โอ้เต็มโลเบรกเลยยาวไป
รับเลยเนาะท่าน
นี่แหละ7 เมตรว่ะ
7-8 เมตรนู่นมั้งรวมหัว
โอ้ ไม้เราใส่ไปเนี่ยลงไง
โอ้ที่นู่นเขาต้องมี ที่นู่นเขาโรงงานใหญ่
แล้วไปลงตรงไหนครับบางนาเนี่ย
เดี๋ยวผมส่งแผนที่ให้
เราส่ง location ให้
สวยงาม
หินลองไว้หนีบตีนอีก
<laughs> อันนี้มันจะขึ้นลำบากนิดนึงนะเพราะว่า นี่ กันชนมัน ข้างหน้ามันยาวเนี่ยข้างหน้าช่วงตรงเนี้ยมันจะยาวนะ มันก็เลยจะขึ้นลำบาก ขึ้นแล้วสวยงามมากอันนี้มันเป็นแท้นะเนี่ย700แท้นะครับโรงงาน ไม่ใช่รถประกอบอะ สวยนะคันนี้ แต่เกียร์มันตรงนี้มันไม่มีรอยเย็นเลย แต่เป็นเกียร์ตัวเดียวกัน โอ้ อ๋อท่อแคทนี่มันจะเป็นท่อแคทตัวเก่า ท่อแคทนี่น่าจะประมาณยูโร 4หรือเปล่า ประมาณนี้ พอดีว่าลูกค้าเขา อยากให้โรเบตมาลากนะเนี่ยนะครับ เอาถอดขั้วแบตทำไมอ่ะถอดฝานี่ทำไมอ่ะ เครื่องตัวนี้จะเป็น480ครับเป็นโรงงานแท่นแหนบ โอ้นี่เขามีใส่กรองดักน้ำมาด้วย นี่แท่นแหนบ
เดี๋ยวรอบ
เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ก่อน สูงอ่ะ
เส้นก็จะเส้นเหนือร้อย
สูงเท่าหัวนู่นเปล่าเจนสูงเท่าหมวกนู่นเปล่า
ไหน ฮะ
สูงเท่าหมวกนู่นเปล่าไม่ถึง ถึงไหม
เตี้ยกว่ามั้ง
เตี้ยกว่า
เออเตี้ยกว่า
อ๋อ ไปแล้ว นี่เดี๋ยวก็จะ ส่งเข้าไปประกอบ เนี่ยท่อเสียมันจะเป็นตรงนี้ ออกอย่างนี้ไม่ค่อยมีควันนะท่อเสียไม่มีควันเลย สุดท้ายพอดี ล็อกยังไงครับลูกพี่เนี่ย
ผมว่าจะเอาโซ่พาดเลยครับ
อ๋อ
แต่ข้างหน้าเดี๋ยวอีกทีนึง
อยู่ไหมอ่ะเคยลากไหมรถอย่างเงี้ย
ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ
โอ้ครั้งแรกเนาะ
แต่รัดไว้มันก็ไม่นี่หรอกเพราะรถมันก็เบรกอยู่แล้ว
ไปรับอันนี้ระวางบนกระทีนี่ ลองกันชนเขาจะกิน
ส่งความไปแล้ว
เจนเอาไว้ข้างล่างได้ไหมอ่ะ
ได้นั่นก็ได้นะ
เดี๋ยวเขาเอาเบลรักแป๊บเดียวเอง เปิดแม่เลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูตอนออกกัน เขายังไม่มาเลย อ๋อจะไปทางนู้น โอ้ผมก็นึกว่าจะไปทางนี้เนาะ ไปทางนู้นซะแล้วไปแล้วครับไปแล้ว